วิกฤตศรัทธา พระสงฆ์ไทยต้องปรับตัวอย่างไร สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสัจธรรมส่องทางทรูไกด์วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องที่หลายคนกำลังให้ความสนใจเกี่ยวกับสถานการณ์ความเชื่อมั่นในพระสงฆ์ไทย เช่นเหตุการณ์ในช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมาสดๆร้อนๆ และแนวทางการปรับตัวเพื่อคืนความไว้วางใจในสังคม เรามาติดตามข่าวสาร และวิเคราะห์กันอย่างใจเย็นเพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และเป็นกลางกันครับ คลิปนี้ขอเริ่มด้วยเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงมากในสังคมออนไลน์ ช่วงก่อนเข้าพรรษาที่ผ่านมากับกรณีของสีกากอล์ฟที่เกิดความไม่สบายใจขึ้นกับพระผู้ใหญ่รูปหนึ่ง ซึ่งสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์และตั้งคำถามในวงกว้างทำให้หลายคนเกิดความกังวลเกี่ยวกับความน่าเชื่อถือในวงการสงฆ์ จากเหตุการณ์นี้มีผู้เกี่ยวข้อง 1. มีพระสงฆ์อย่างน้อย 9 รูปที่สึกไปแล้ว เนื่องจากพัวพันกับสีกากอล์ฟ 2. สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พศ. คาดว่าจะมีพระสงฆ์สึกมากกว่านี้อีก 3. มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของสีกากอล์ฟพบว่ามีเงินหมุนเวียน 385 ล้านบาทในรอบ 3 ปี 4. มีการตรวจสอบการโอนเงินจากวัดเข้าบัญชีสีกากอล์ฟ เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของความเชื่อมั่น และเป็นจุดเตือนใจว่าทุกฝ่าย ในพระพุทธศาสนาควรใส่ใจในเรื่องความโปร่งใส พร้อมทั้งรักษามาตรฐานจริยธรรมอย่างเคร่งครัด เพื่อคืนความไว้วางใจให้กับประชาชน และผู้ศรัทธา เราควรมองว่าเหตุการณ์นี้เป็นบทเรียนสำคัญที่จะช่วยให้สถาบันสงฆ์ได้ทบทวน และปรับปรุงตัวเองในเรื่องของการบริหารจัดการภายในการอบรมพระสงฆ์และสามเณรรวมถึงการสื่อสารกับสังคมอย่างมีประสิทธิภาพการเสริมสร้างความเชื่อมั่นนั้น ไม่ใช่เพียงแค่การแก้ไขปัญหาเมื่อเกิดเรื่องเท่านั้น แต่เป็นการสร้างมาตรฐานที่ชัดเจนและป้องกันปัญหาในระยะยาวโดยให้ทุกภาคส่วนในพระพุทธศาสนาเข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้เราหวังว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นแรงผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี เพื่อให้พระสงฆ์ไทยยังคงเป็นที่พึ่งทางใจ และเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคมหากทุกคนร่วมมือกันศรัทธาที่มีอยู่จะกลับมาเข้มแข็งอีกครั้งหากเนื้อหามีข้อมูลส่วนใดคลาดเคลื่อนทางทีมงาน ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมเห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ทางช่องสัจธรรมส่องทางทรูไกด์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ